สวัสดีครับ ผม Mister Flower ครับ มี เอฟ ซี หลายท่าน ส่งคอมเมนต์มา ในต้นทองอุไร อยากปลูกต้นทองอุไร สีส้ม ซึ่ง Mister Flower ก็ไม่ขัดข้อง Mister Flower อยากให้ปลูกต้นทองอุไรสีเหลือง สลับด้วยสีส้ม แล้วก็สีแดง แต่ให้ต้นสูงๆใหญ่ๆนะ ตัดทรงแบบ Mister Flower นี่จะสวยงามมากครับผม แต่ก็นั่นแหละครับ เวลาเขาปลูกแล้วเขาก็ไม่ค่อยดูแลกัน มันก็เลยเป็นล้มระเนระนาดแบบทรงไม่สวย แต่ดูคลิป Mister Flower ปลูกต้นทองอุไรแล้ว จะรู้ว่าการตัดแต่งอย่างไรให้ทรงที่สวยงาม โอเค Mister Flower มีต้นทองอุไร สีส้มฮะ หรือว่าสีแดงฮะ ทั้งส้มทั้งแดงปนๆกัน Mister Flower ซื้อมาจาก Lazada สั่งมาทางเน็ตต้นหนึ่งก็ ประมาณนี้ครับ แปดสิบบาท หรือบางทีก็เจ็ดสิบบาท แล้วแต่ร้านรวมขนส่งแล้วก็ประมาณสักร้อยหนึ่งอะครับผม ทีนี้ พอ Mister Flower ไปเดินตลาด ตลาดต้นไม้ที่พัทยาบ้าน Mister Flower เขาขายฮะ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นตลาดใหญ่ ตลาดนัด ต้นไม้ Mister Flower ก็ไปเจอต้นทองอุไรสีส้ม หกต้นร้อยครับผม ซึ่งเขาปักกิ่งชำมา ไม่รู้ขายได้ยังไง ได้กำไรตรงไหน <laughs> หกต้นร้อยกระถางนี่ก็สามบาทก็ไปแล้ว ไม่รู้ค่าแรงค่าปักชำ แต่ก็นั่นแหละครับ แต่ถ้า เอาไปปลูกลงดินเลยก็ได้ครับ ต้องตัดแต่งทรงหน่อยนะครับผม แต่ทีนี้ Mister Flower จะปลูกลงในกระถาง เพราะว่ามันต้นมันเล็กอยู่ คืออย่างนี้เอาไปลงมันก็จะเอ็นซ้ายเอ็นขวาเนี่ยมันตรง ต้องต้องใช้ไม้ค้ำแบบนี้ครับผม ให้ตรงๆ ให้ลำต้นแข็งแรงก่อน แบบไม่เอ็น สัก สามนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว ค่อยไปลงดินนะครับผม ปล่อยให้แทงสูงขึ้นไป สักเมตรนึงนะฮะกำลังดีเมตรเมตรห้าสิบก็ได้ครับ ถ้าให้อยากเป็นร่มเงาก็เมตรห้าสิบ ก็ใช้ค้ำไปอย่างนี้ครับ ปลูกในกระถางไปก่อนนะครับ ต้นยังเล็กอยู่ แต่ถ้าจะไปลงดินเลยก็ได้ครับผม ก็เอาตัวอย่างต้นนี้ก่อนแล้วกัน ต้นนี้มันจะมาสองสามกิ่งครับ เลือกเอากิ่งเดียวที่ใหญ่ที่สุด Mister Flower จะตัดให้ดู นี่ฮะ ตัดแล้วก็ลูดเลยครับ ลูดกิ่งออกข้างๆออก นี่ฮะ เพื่อเพื่อที่จะให้เขาแทงสูงขึ้นไปครับ พอตัดอย่างเงี้ยมันก็จะงอกออกมาก็ตรงข้างๆข้างล่างนี่ก็ดึงออกดึงออกนะครับผม ก็ ใช้ไม้ค้ำเอาอย่างนี้ครับผม นะฮะ แล้วก็ใช้ยางรัดหรือว่าเชือกรัด บังคับให้สูงให้ตรง ไม้อ่อนที่ดัดง่ายครับดัดให้ตรงแล้วก็จะสวย เอามันสักเมตรหนึ่งฮะ หรือสองเมตรเมตรห้าสิบตามที่ชอบให้สูงขึ้นไปแล้วก็ตัดยอด แล้วเขาก็จะแตกออกมาเป็นพุ่ม นั่นแหละครับก็จะได้ทรงที่สวย แต่ Mister Flower ไม่มีที่ปลูกแล้วครับ มี เอฟ ซี ถามมาว่า ปลูกลงในกระถางได้ไหมไม่มีพื้นดินไม่มีที่เลยได้ครับผม เลี้ยงง่ายเลยปลูกในกระถางโอเค Mister Flower จะปลูกให้ดูแล้วกัน กระถางเนี่ย เอากระถางแบบไหนก็ได้ครับผมแต่ Mister Flower ชอบกระถางขาวพลาสติกมันเบา แล้วก็ หาที่รองกระเบื้องเสร็จกระเบื้องปิดปิดรูไว้ก่อนละครับผม สักสองสามแผ่นก็ได้ครับปิดรูเพื่อให้มันระบายน้ำดีถ้าไม่ปิดรูเอาดินใส่เข้าไปเลยเนี่ยมันจะแน่นครับรดน้ำเข้าไปแน่นแน่นแล้วก็ น้ำขังครับผมทำให้ต้นไม้เกิดรากเน่าตายนะครับ จมน้ำตาย <laughs> แช่น้ำตายประมาณนั้น โอเค Mister Flower ดินปลูกต้นทองอุไรเนี่ย ดินที่ดีที่สุดก็คือ ตามที่เรียนมานะครับดินร่วนปนทรายแต่เราไม่มีหรอก ดินไหนก็ได้ดินถุงยี่สิบนี้ก็ได้ครับผมดินก้ามปูก็ได้ ใส่เข้าไปเลยครับผมใส่มาอย่างนี้นะครับ Mister Mister Flower ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว Mister Flower จะปลูกรวมๆกันไปเลย พอ Mister Flower ปลูกในกระถางไม่อยากปลูกต้นเดียว ต้นเดียวมันใบ กว่าจะแตกกิ่งยาก นะฮะใส่เข้าไปเลยครับ มา เนี้ย มันหกต้นร้อยใส่ต้นเดียวยี่สิบบาท <laughs> สิบห้าบาทต้นเดียวยี่สิบบาทเนี่ย รู้สึกมันจะใบน้อย ดอกน้อย ใส่เข้าไปเลยฮะ สี่ห้าต้น มิสเตอร์ฟลาวมีดิน นี่ฮะปลูกง่ายฮะปลูกทองอุไรในกระถาง ข้อดีของทองอุไรคือ ดอกทุกเดือนนะครับผมแต่ในกระถางนี่ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะครับถึงจะดอก รดน้ำ ทุกวันไม่รดทุกวันก็ได้ครับสองสามวันรดครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ทองอุไรนี่อึดมากตายยากมากครับผม นอกจากน้ำขังจริงๆหรือว่าเป็นเชื้อรา นี่ฮะ ว้าว ก็จะได้ทองอุไร ปลูกในกระถางแบบสีส้ม จะชอบสีเหลืองก็ได้นะฮะ สีเหลืองก็มีขาย แต่ Mister Flower ชอบสีส้มมากกว่า เพราะว่าสีเหลืองมีเยอะละ ปลูกออกมาก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ว้าว สวย แล้วเวลามันโตขึ้นแตกกิ่งออกไปเยอะแยะมากมาย ก็ตัดเล็มๆให้มันกลมๆเข้าไว้ครับผม ก็จะได้ทองอุไรที่ ทองอุไรสีส้มที่สวยงามครับผม ผิดกับต้นนี้ก็จะเป็นต้นเดียว แต่ว่ามันแตกออกมา สามสี่ กิ่งละ Mister Flower ก็จะเอาไว้อย่างนั้น นี่ฮะ เวลาตัดออกมาให้มัน นี่ฮะ มันจะงอกมาให้ดิ่งสูงขึ้นไป มันจะเป็นพุ่มแบบนี้แหละครับ ก็ตัดแต่งแบบนี้ก็ได้ครับผม หรือว่าจะในกระถาง คือมันหกต้นร้อยมันถูกอ่ะ ก็ใส่มันรวมๆกันลงไปเลยฮะ สี่ห้าต้น ซึ่งหรือว่าจะกระถางใบใหญ่ๆก็ได้ครับ ใหญ่ๆวางไว้หน้าบ้านเนี่ย ซื้อมาหกต้นร้อยใส่มันทั้งหกต้นเลยอะครับผม <laughs> จะได้ดอกเยอะ แล้วก็อย่าลืมใส่ปุ๋ยด้วยนะครับผม อย่าให้มันกินดินอย่างเดียว บางทีปลูกไปนานๆเนี่ยสักสองเดือนสามเดือนธาตุอาหารในดินนี้หมดแล้วครับผมก็จะไม่ดอกเดี๋ยวจะมาบ่นว่าไม่ดอก ต้องใส่ปุ๋ยเข้าไปครับ อย่าไปกลัวเรื่องดินเสีย ใส่เข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ มี อะไรก็ แกบบ้างใส่ลงไปบ้างเพื่อให้ดินร่วนซุยอะครับผมไม่ใช่แต่ใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียว ผัดมาเปลี่ยนใส่ปุ๋ยคอกบ้างก็ดีในกระถางนะครับผม โอเคครับ Mister Flower ก็มีต้นทองอุไรสีส้ม สีแดงส้มๆเนี่ยมาแนะนำ สำหรับคนอยากไม่มีพื้นที่ฮะแต่อยากปลูกต้นทองอุไร ก็ตามนี้เลยครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม Mister Flower ครับ